สวัสดีค่ะ วันที่ 13 เมษายน ก็เป็นวันเกิดของ Ray Santos มือเซตทีมชาติเปอร์โตริโกนะคะ พี่นุชก็ได้มาโพสต์สตอรี่ Happy Birthday Santos ด้วยค่ะ เราเลยนำคลิปที่แซนโตสเคยพูดถึงพี่นุชมาให้ฟังกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องรถเมย์ที่ช่วยหาคลิปให้ น่ารักมากๆเลย และขอบคุณคนโพสต์ด้วยค่ะ ก็ไปฟังคลิปกันก่อนเลยนะคะ
Come true, this right here. Lucy has been one of my favorite setters of all time, and I didn't only get a chance to play with her this week, but also train with her, talk to her, just connect with her in a more personal level, and I love her.
เมื่อมีคนขอให้แซนโตสพูดถึงนุศรา แซนโตสตอบว่า ฝันที่เป็นจริงเลย นุศราเป็นหนึ่งในมือเซตที่ฉันชื่นชอบตลอดกาล ฉันมีโอกาสได้เล่นกับเธอในอาทิตย์นี้ และยังได้ฝึกซ้อมกับเธอ พูดคุยกับเธอ ได้รู้จักเธอในแง่ที่เป็นส่วนตัวมากขึ้น และฉันรักเธอค่ะ แซนโตสก็คงหมายถึงพอรู้จักพี่นุชมากขึ้น จากที่ปลื้มอยู่แล้วก็เปลี่ยนเป็นรักเลย พี่นุชทำให้คนรอบข้างหลงรักตลอดเลยนะคะเนี่ย